เชื่อไหมทุกคนน้องเขายังอยู่นะ ก็คือน้องเนี่ยยังไม่กลับบ้านนะครับ
พอจะดีว่า
ไปกลับอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไป ไปลุกขึ้น ไป ไปลุกขึ้น เบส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 ไอ้เบสน้องหยุด หยุด จะไปไหน
น้องเขาวิ่งหนี
น้องวิ่งหนี
ไหนเพื่อนเบ็ดล็อกไว้เพื่อนเบ็ดล็อกไว้นะ
ไปนู่นไป
ยายน้องหนีนะ ล็อกไว้นะ
ไอ้เบสมันกัดมือกูโอ๊ย นี่มันนี่เบสไหนวะมันนี่
น้องวิ่งไปทางไหนแล้ววะ
น้อง ทุกคนเมื่อกี้น้องเขากัดมือผมนะครับ โอ้ย ปวดเลย
วิ่งหายไปทางไหนไวมาก
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับวันนี้นะผมก็มากับเพื่อนเบนนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็ฝากพี่ๆนะครับไปติดตามกันด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยผมชวนเพื่อนเบนเนี่ยมาดูเด็กนะครับที่ผมเนี่ยเจออยู่ที่บ้านร้างนะครับไม่รู้ว่าน้องแกเนี่ยกลับบ้านหรือยังนะครับผมเนี่ยให้น้องเนี่ยกลับไปหาพ่อแม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะกลับไปหรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยผมมากันเนี่ยช่วงเย็นเลยนะครับทุกคน ก็จะกลับไปดูให้แน่ใจนะครับว่าน้องเนี่ยกลับไปหรือยังนะครับผม นะครับก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผม
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาในป่าแล้วนะครับ
คือผมเนี่ยต้องเตรียมไฟฉายมาเลยนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะครับ เพราะว่าผมมาเนี่ยก็เย็นแล้วด้วยหกโมงเย็นแล้วนะ จริงๆเมื่อวานผมจะมาแล้วนะครับแต่ว่าฝนเนี่ยตกไม่หยุดเลยนะครับผม
อันนี้ก็ประมาณหกโมงจนหนึ่งทุ่มแล้วนะ
เป็นนะทุกคนกล้องผมแบบ มันไม่ค่อยชัด
มืดแล้วนะครับ
ใช่กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แต่ว่ากล้องผมเนี่ยก็ เปิดแฟลชไว้นะครับทุกคน จะดูชัดนิดนึงนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะครับทุกคนก็ฟ้าสลัวสลัวนะครับ
นี่เบสมีตรงนี้เลยนะ
เป็นอะไรขึ้นตรงนี้คืออะไรเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นแบบก่อสร้างเก่าอ่ะ อุ้ย
น่ากลัวมากเลยนะ
อุ้ย
นกกางเขนกางเขนดงนะครับทุกคน
นกอะไรเนี่ย
สวยมากเลยนะนกแบบเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ร้องเพราะมากเลยนะแต่ว่าหายากนะนกแบบเนี้ยคือจะอยู่ในป่าอย่างเดียวนะแบบว่าไม่อยู่ตามหมู่บ้านตามอะไรเงี้ย
มีอีกแบบหนึ่งนะที่แบบ
จะอยู่แค่ในป่า แบบนกอันนี้นี่คือแบบร้องเพราะมากนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็
มันมีอยู่สองหลังนะเบส
อยู่ข้างล่าง อืมเป็นบ้านแถวมันติดกันเลยนะ
ใช่ เจอนี่ บ้านหลังนี้เลย ที่กูเคยเจอเด็ก ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยมันกลับบ้านไปหาพ่อแม่หรือยังนะครับ
อ๋อ
ไป ก็ต้องบอกพี่ เอฟ ซี นะครับว่าที่นี่นะไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนสักเท่าไหร่นะ
ใช่
ฝั่งนู่นนะเป็นหมู่บ้านคนนะครับ
โอเค
เป็นหมู่บ้านของพวกผมนะ
ผมตกเยอะเลย
มันมืดแล้วนะเบนนะ แต่ว่ามันยัง
แต่ ยังเห็นนะ
พอมองเห็นอยู่ ดูเห็ดเลยนะ
ใช่จะบอกเยอะเลยนะ
เผื่อเห็ดขึ้นเพราะว่าฝนตก
คนคนเยอะมากนะ
ประมาณวันสองวันละ ไปเบส
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราจะดูนะครับว่า อ่าน้องเนี่ยยังอยู่บ้านหรือเปล่านะ
ระวังน้ำนะ
งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ
นี่เลย หลังนี้เลยทุกคน
อืม
ก็คือไม่รู้ว่าน้องเนี่ยอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลองมองหาดูอะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยจริงๆผมจะมาแล้วแต่ว่า ฝนตกนะครับ
อืม
เมื่อกี้เนี่ยพื้นที่ผมเต็มแล้วทุกคน น้อง
น้องเนี่ยจะอยู่บนบ้านนะเพื่อนเด็ก
ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนน้องแอบมอง
ใช่
ทุกคนเมื่อกี้เจอไหม
ที่เห็นเต็มๆแล้วนะ
น่าเจอเจอปะ
อืม แล้วน้องเขามาจากไหนนะเพื่อนเด็ก
น้องทำไมไม่กลับบ้านอ่ะ ฮะ
น้องเขามาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกัน น้องครับ ทำไมยังไม่อยากกลับบ้าน
เด็กเราพูดถามน้องเลย
เชื่อไหมทุกคนน้องเขายังอยู่นะ ทำไมไม่ยอมกลับบ้าน
หรือว่าน้องเขายังไม่อยากกลับบ้านนะเพื่อนเด็ก
ไม่รู้เหมือนกันหนีมานานแล้วนะ โหทุกคนน้องยังไม่ยัง ก็คือน้องเนี่ยยังไม่กลับบ้านนะครับ เมื่อกี้ลิ้นพันเลยขออภัยนะพี่พี่
ผมเองก็ลืมซื้อของมาให้น้องนะก็อยากจะซื้อของ
ไม่จริงๆเราคิดว่าน้องกลับแล้วไงเบสเพราะว่าวันนั้นนะที่กูมาคนเดียวใช่ไหมกูเจอน้องเนี่ยเดินกลับเข้าไปในป่า
อ๋อ แต่น้องดูยังเด็กมากเลยนะครับ
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ น้องครับ
ผมยาวเลยนะ
อืม
นี่มัน
เป็นไรทำไมไม่กลับบ้านอ่ะ นายบอกว่าจะกลับบ้านดู น้องเนี่ยไม่คุยกูเลยนะเบส กูมาทีไรน้องไม่คุย
ลองพูดภาษากะเหรี่ยงลองพูดภาษากะเหรี่ยงน้องอาจจะเข้าใจนะ
ขวบบ้านเนื้อละไทยแหละ เงียบ แล้วก็ฝนเนี่ย ตกปล่อยๆด้วยนะทุกคน
ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มตกแล้วนะ
ใช่
ก็กลางคืนเนี่ยอันตรายมากนะทุกคนใครไม่อยู่บ้านหลังนี้นะ
โอ้โหบ้านหลังนี้ เบส กูจะเล่าให้มึงฟังนะ บ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีประวัติคนผูกคอตาย
อืม
นานละโคตรเฮี้ยน ใครมานอนเนี่ยโดนเล่นงานทุกที โดนเล่นงานตลอดอ่ะ
แต่น้องเขาอยู่ได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อันตรายมากนะทุกคนแบบบ้านหลังนี้
ขึ้นมานี่ก่อน
มันมีประวัติอยู่นะ
ใช่ ตรงนี้เคยมีประวัติคนผูกคอตาย
คือน้องเขาเนี่ยยังไม่กลับบ้านเลยนะทุกคน
ทำไมไม่กลับบ้านอ่ะน้อง จะกลับบ้านเปล่า ฮะ จะกลับบ้านเปล่า ฮะ
กลับนะเพื่อนเบสเหมือนน้องยักหน้านะทุกคน บอกเหมือนน้องอยากจะกลับบ้านนะ เมื่อกี้น้องยักหน้า
สรุปอยากจะกลับหรือไม่อยากกลับ น้องไม่อยากกลับมากกว่าเบสดูเมื่อกี้
เมื่อกี้เหมือนน้องเขาตาหัวนะ
จะกลับเปล่า
ไม่กลับ
ไม่กลับ
แต่น้องเขาฟังแล้วเข้าใจนะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยไม่กล้าพูดกับเรานะทุกคน
น้องไม่ยอมคุยกับเราด้วย
ใช่
เฮ้ย เสียงอะไรร้องอะเบส เฮ้ย เสียงอะไรร้อง มีอะไรก็บอกพี่ได้ อีกอย่างนะเบสไม่รู้ว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยเป็นใครนะ
ใช่ก็ การมาอยู่ในบ้านร้างคนเดียวเนี่ยอันตรายมากนะครับทุกคน
ใช่
คือแบบว่า บ้านหลังนี้เคยมีประวัติคนผูกคอตายใช่ไหมเพื่อน
ใช่ เป็นผู้หญิง แต่ว่ามันนานแล้วเบส
แต่มันนานแล้วนะทุกคน ก็คือน้องเขาเนี่ยเขามาอยู่ คนเดียวได้ไงไม่รู้นะทุกคนก็ผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเลยนะ
ใช่ทุกคน
ก็ไม่คิดว่าจะน้องเขาเนี่ยจะมาอยู่ที่นี่นะทุกคน
เพื่อน อยู่ได้หลายวันแล้วประมาณ สามสี่ วันแล้ว
ใช่
ก็คือ
คือน้องเขาไม่เจออะไรคง
ผมก็เอาข้าวมาให้กินแล้วนะทุกคน
น้องเขาคงยังไม่เจออะไรนะทุกคน
จริงๆอาจจะเอาพวกผ้าห่มหมอนมาด้วยแต่ว่ากลัวว่าน้องเนี่ยจะไม่อยู่ตรงนี้ไง
อ่า แล้วจะเอาไงต่อดีเพื่อน ว่าจะ
ต้องค่อยๆคุยกับน้องอะต้องปลอบใจน้อง
ใช่เดี๋ยวเราคุยลองใช่เดี๋ยว
แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านน้องอยู่ไหน
เดี๋ยวเพื่อนเบสลองสื่อสารภาษากะเหรี่ยงดูก่อนนะเผื่อว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะเข้าใจนะ
แต่ แต่ภาษาไทยน้องก็ฟังเข้าใจนะเบสเพราะเราคุยก็
เออใช่
พยักหัวอยู่ ในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่มีเด็กหายนะเพราะว่า
เดี๋ยว ใช่
ผมก็ได้เดินถามจนทั่วแล้วนะครับไม่รู้ว่าน้องเนี่ยมาจากไหนนะบ้านอยู่ที่ไหนผมก็ไม่ทราบนะครับพี่
แต่ว่า ผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะว่าฟันธงไม่ได้นะ
ใช่
เพราะว่าน้องเขาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า
น่าจะไม่ใช่เด็กหมู่บ้านแถวแถวบ้านเราหรอก
มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
เพราะเราก็ไม่เคยเจอหน้าด้วยนะ
ใช่
เมื่อวานอะ
หรือว่า
ไอ้วันที่กูมากูคิดว่าน้องเขาจะกลับแล้วแต่ยังไม่กลับเห็นเดินกลับเข้าไปในป่า
หรือว่าเพื่อนเบสหรือว่า ยายคนที่ว่านี่พวกเรามาหรือว่าจะเป็นลูกยายคนที่พวกเรา
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ว่า
แต่ว่าอยู่คนละที่กันนะ
แต่ว่าอยู่คนละที่นะทุกคนก็ไกลเหมือนกันนะ
ไกล
ไกลมากเลยนะ ที่จะไปถึงบ้านหลังนั้นนะ ไกลมาก
น้อง
หรือว่าน้อง
ให้พี่ไปส่งเปล่า
หรือว่า
หา น้องเขาไม่กลับ
หรือว่าเขาแบบว่า
ถ้าไม่กลับพี่จะจับตัวไปกลับบ้านนะ
หรือว่าน้องเขาหลงทางหรือเปล่าวะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นคนหมู่บ้านเบส
ใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นคนหมู่บ้านถ้าน้องไม่กลับนี่เราจับล็อกกลับไปส่งในหมู่บ้านเลยก็ประกาศหาพ่อแม่น้อง
เหมือนเพื่อนเบสลองเดินเข้าไปใกล้ๆน้องเลย
นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวน้องวิ่งหนีเราอีก เหมือนน้องไม่อยากกลับเลยอะ
ใช่ แต่ว่าพื้นที่
กินข้าวยัง
สะอาดนะทุกคน
น้องยังไม่ได้กินข้าว
เหมือนน้องนะ แต่
น้องน่าจะนอนตรงนี้แหละเบส
เราก็ไม่ได้เอาข้าวอะไรมาให้น้องเลยนะทุกคน
ใช่เราแค่แบบจะกลับมาดูเฉยๆว่าน้องเนี่ยยังอยู่ที่บ้านร้างหลังนี้หรือเปล่านะครับ
ก็พอ อืมใช่เมื่อวานเนี้ย
ก็คือสรุปน้องเนี่ยยังอยู่น้องยังไม่ยัง
เมื่อวาน
น้องยังไม่กลับนะครับ
เมื่อวานนี้เพื่อนเบสมาหาใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานนี้เพื่อนเบสเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อวานนะไอ้ วันที่แล้วอะ
แต่ว่าน้องเขาเนี่ยอ๋อแต่ว่าน้องเขาจะกลับใช่ไหมวันก่อนอ่ะ
เมื่อวานนะฝนตก เออเดินกลับเข้าไปในป่าเลย
น้องเขาเดินกลับเขาในป่า
ดูดิเรามาอีกรอบหนึ่งก็คือน้องยังอยู่อ่ะ
เหมือนน้องเนี่ย หลอกเพื่อนละ
อืม
เหมือนจะหลอกนะแต่ว่าจะกลับไปแต่ว่าไม่กลับ
น้อง กลับเปล่าไปพี่กลับไปส่งไปลุกขึ้น จะกลับดีๆไหม เบสเอาไงดีวะ ถ้าอยู่แบบนี้อันตรายนะ
ก็เดี๋ยวเราลองคุยไปก่อนนะเพื่อนเด็กเผื่อว่าน้องเขาเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมืดสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมืดนะแต่ว่าฟ้าเนี่ยเริ่มตะลั่วตะลั่วใกล้จะมืดแล้วนะทุกคน
ใช่
ก็พื้นแถวนี้ก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะ
ไปกลับอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไป ไปลุกขึ้นไป ไปลุกขึ้น
ระวังนะระวังตกนะ
ไป ดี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 จับตัวไว้เดี๋ยวน้องวิ่งหนี ลูกคนเราได้ตะลุอังกฤษตู้
ฝนเนี่ยก็เริ่มตกแล้ว
ลูก
น้องเข้าไปส่งนะทุก
ลูก เฮ้ยเฮ้ยเบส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 ไอ้เบส น้องหยุด หยุด จะไปไหน
น้องเขาวิ่งหนีนะ
น้องวิ่งหนี
ไหนเพื่อนเบ็ดล็อกไว้เพื่อนเบ็ดล็อกไว้นะ
ไปนู่นไป
ยายน้องนี่นะ ล็อกไว้นะ
ไป ไปนู่น
วิ่งไหวมากเลยนะ
ไอ้ตู้มองไอ้
โอ้
ไอ้เบสมันกัดมือกูโอ๊ย
วิ่งเขาวิ่งมา
นี่มันนี่เบสไหนวะมันนี่
น้องวิ่งไปทางไหนแล้ววะ
น้อง โอ้เมื่อกี้มันกัดมือกู ทุกคนเมื่อกี้น้องเขากัดมือผมนะครับ โอ้ย ปวดเลย
วิ่งหายไปทางไหนไวมาก
เบนลองแยกกันหาดูดิ น้อง ไปเดี๋ยวพี่กลับไปส่งอยู่วิ่งนี่พี่ทำไม หายไปไหนแล้ววะเบส
น่าจะแอบอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่า
เราหาดูดี น้อง
รู้
น้องออกมาอย่าแอบ
ไปเดี๋ยวพวกพี่พาไปส่งบ้านพวกพี่ไม่ทำอะไรหรอก
เมื่อกี้มันวิ่งมาทางนี้ไม่ใช่เหรอเบส
เออ ระวังวิ่งไวมากนะ
น้อง ทุกคน ผมไม่รู้ว่าน้องวิ่งหนีไปไหนแล้วนะ
วิ่งไวมากเลยนะ
ใช่วิ่งโคตรไวเลย
โอ้เพื่อนเบนเนี่ยโดนกัดมือแล้วก็วิ่งเลยนะ
เหมือนน้องไม่อยากกลับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน
โอ้วิ่งไปไวมาก
ไม่อยู่แบบนี้มันอันตรายนะเบส
ใช่
ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยใครจะรู้อ่ะ
ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะ
หนึ่งเดินหาดูแถวนี้ก่อน
ระวังนะพวก
เมื่อกี้ผมผมจับล็อกเลยนะครับแต่ว่ามันกัดแขนผมอะ น้อง
การจริงๆแต่
ใช่กูไม่ทันตั้งตัวเลยเบส
ฮะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูทางที่ว่านู่นไหม ที่เราเดินมาไหมเพื่อว่าน้องเขาอาจจะวิ่งไปทางนู้นนะ เดี๋ยวเราลอง
ไปหนึ่งเดินหาดูแถวนี้ก่อน
ย้อนกลับไปดูทางนู้นก่อนเดี๋ยว
น้องเนี่ยน่าจะหนีไปได้ไม่ไกลหรอก
เดี๋ยวเพื่อนลองดูทางนี้นะเดี๋ยว
ดูซ้ายนะดูดูขวาดูดีๆนะเบส
จะเดิน เดี๋ยวจะเดินดู ว่าน้องคนนี้เผื่อว่าน้องคนนี้แอบมอบอยู่จริงๆผมว่าน้องคนนี้วิ่งไวมากเลยนะ
น้อง ใช่
แบบตัดมือเพื่อนเบสปุ๊บแล้วก็วิ่งเลยนะ
น้อง ไปเลยพี่กลับไปส่ง อย่าแอบกันเลยเดี๋ยวพี่ไปส่ง น้องไปไหนแล้ววะเบส
น้องวิ่งไวมากเลย เราว่าเราวิ่งไหวแล้วนะโอ้โหยังตามน้องเขาไม่ทันเลย
น้อง น้องครับ น้อง
ตอนนี้ก็จะมืดแล้วด้วยนะ
เมื่อกี้น้องวิ่งมาแถวนี้นะมึง
แต่ก็วิ่ง
น้อง
จะทำไงดีวะเพื่อน จะอยู่ตามห้าง
เฮ้ยอะไรวะ ตกใจเลยนก
จะอยู่ตามห้างก่อนหรือว่าไงเพื่อน
โหน้องแอบแล้วทุกคน น้องน่าจะแอบพวกเราแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะเพื่อน
ใช่
บรรยากาศรอบๆเนี่ย
น้องเนี่ยน่าจะอยู่แถวนี้แน่นอนเลยเบส
เริ่มน่ากลัวมากเลยนะ
เอาไงดีเนี่ย
จะไงดีว่าฝนก็ตกแล้ว
น้องไม่ยอมกลับบ้านเลยนะทุกคน
ฝนก็เริ่มลงเม็ดหนักแล้วด้วยนะ
ดูสิ
เฮ้ยเสียงอะไร
ลองปิดไฟกันดีกว่า
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรไม่รู้
น้องถ้าได้ยินพี่ออกมาอย่าแอบพี่เลย เดี๋ยวพี่กลับไปส่งที่บ้าน
เงียบเลยนะ แต่น้องเขาวิ่งไวจริง ตามไม่ทันเลย
โอ้โห มันกัดมือผมตรงนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะทุกคน
ดีนะติดเสื้อนะ
อืม
ถ้าไม่ติดเสื้อนี่สงสัยเนื้อน่าจะหลุดจากปากนะหลุดจากมือแน่นอน
มันรีบ มันกัดผมปุ๊บเนี่ย ใช่มันกัดปุ๊บเนี่ยผมดันมันออกเลยนะทุกคนแล้วก็วิ่งไวมาก น้ำ
แบบนี้แบบนี้โอ้โหดงน้ำทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็วิ่งผ่านดงน้ำไปได้ไงไม่รู้
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะ เดินเงียบๆเราจะไม่เสียงดังแล้วเบส ลองเดินดูนะถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางกลับบ้านนั่นแหละเพราะว่าฝนเนี่ยกำลังมาแล้วนะ ฝนเริ่มตกปล่อยๆนะครับทุกคน มองหาดูดีนะเบส โห ไวมากเลยเมื่อกี้ เราเนี่ยได้จับไม่ทันนะทุกคน อีกอย่างแรงเยอะด้วย นะครับ
โอเคนะเพื่อนเดี๋ยวเราเนี่ยออกตามหาน้องกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะก็ต้อง
เราว่าเราหาไม่เจอแล้วแหละเชื่อป่ะ
ใช่
น้องเนี่ยน่าจะแอบแล้วแหละ น่าจะวิ่งหนีแอบเราแล้วแหละ
แต่ว่ากลางคืนเนี่ยน้องเขาจะนี่เขาจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นยังไง
ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะกลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีกหรือเปล่านะครับทุกคน
หรือว่าจะวิ่งเข้าหมู่บ้านก็ไม่รู้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้โหแต่เราเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะ
ใช่ ไปเดี๋ยว เอาไว้ว่ากันอีกทีนึงนะทุกคน ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะตามหาน้องเขาให้เจอนะ
ดีไม่ดีคืนนี้เราต้องมาซุ่มจับเลยดีกว่าไหม
ใช่
ต้องกลับไปส่งพ่อแม่ให้ได้ไม่งั้นเนี่ย ก็คือ อันตรายทุกคนถ้าน้องเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับบางทีผมเนี่ยก็ไม่ค่อยว่างนะ ผมก็ทำงานที่ไร่บ้างนะทุกคนก็เราก็ไม่ค่อยว่างนะครับ เราอาจจะแบบไม่ได้มาหาน้องบ่อยนะ
ใช่
ทางที่ดีให้น้องกลับไปหาพ่อแม่ดีที่สุดแล้วนะครับ
แล้วผมก็เพิ่งจะมาหนแรกด้วยนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นลูกใครนะทุกคนเพราะผมเองก็
ใช่เราก็ไม่รู้
ไม่เคยเห็นหน้าน้องเลยนะก็ไม่เคยเห็นหน้าน้อง
ไปเบสเดี๋ยวเรารีบกลับไปเลยก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกแรงกว่านี้นะครับทุกคน
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนฝนเริ่มตกแล้ว
ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะอาจจะกลับมาดูตอนคืนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไป เบสเดี๋ยวเรารีบกลับเลยดีกว่า ฝนเนี่ยเริ่มตกแรงแล้วนะครับผมไป